โอ้ไปเซเว่นไปกับใครอ่ะ
ให้กับคาแม่
ไปกับค่ะแม่ โอ้หนูได้อะไรมาให้ยายไหม
แม่นั่งแม่บีผมด้วยแม่นั่ง
โอ้แม่หวีผมให้แม่ด้วยเหรอหวีผมให้แม่ก่อนนะ
นั่งเลยนั่งนั่งตรงนี้เจ๊
เอาให้แม่นั่งก่อนเอาให้แม่นั่งก่อน
ช่วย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 
นะช่วยช่วยช่วย โอ้ช่วยช่วยนะนั่งผมนะ
อะไร ก็แต่ก็จุกจิ๊กจุกจิ๊กบีจบทำไม
โอ้โหยาวจัง เอ้ย no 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 อย่าทำ
ดูดูเรา
อย่าทำพี่เลยลูกแล้ว แม่ร้องไห้อ่ะ เนี่ยหนูใครเอา
เอามายี่เลย
อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องออกก่อน ให้ยายอยู่ไหนอ่ะลูก
ไปกันนะ
นี่เหรอ นี่นะไปแล้วนะสวัสดีค่ะเอาก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยสวยๆแล้วมันจะมีดาวมาแล้วเมื่อกี้นี่เมื่อกี้มีดาวมาให้หนูแล้ว รออยู่ สวัสดีคุณยาย ยังไม่นอนเลยค่ะตื่นตอน4 โมงอะค่ะ
ได้ของมาแย่ของขวัญทุนที่ ขอคิค่ะบาจี้ค่ะบาจี้
อืม อ่ะ
บาจี้ค่ะบาจี้
<laughs> อ๋อพูดเองนะ โอ้นั่นไง
นี่นาย
สวัสดีค่ะเขาพูด
วิจัยหูไม่แต่เลยด
เอาใส่หัว เอีามาใส่หัวกันทำไม หัวกัน ขั้นเขียวพี่น้องขั้นเขียวขออยู่น้ำหอม
เจ็บหน้า
เจ็บนะเจ็บหน่ะ อุ้ยไม่มีใครเต้นสองคนนี่เต้นสองคนอันนี้ก็กินข้าวสองคน อันนี้ส่งหัวใจให้หนูด้วยนะ อุ้ยมาแล้ว
เบ ปา
เอ
เอ้ยจริง
ยมากินตับคน
เอ้ย
เด้อตับคนเด้อ เอาหายแล้วลูกเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่บอยพี่บอย
ดากา
เอาพี่บอยพี่บอย
บอยบอยบอย
ทำอะไรน้องเมื่อกี้นี่ ไหนดูสิ
ดูสิดูสิ
ไหน
ดูสิดูสิ
ตก
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ย ใครทำ
ยังไม่ได้ให้นะ
ฮะ มาทาเลย
นี่นี่หนูนี่หนูนี่ครูไปแกะให้นะ
เฮ้อ ฮะ เนี่ยใครทำ
ก็คือ
ใครทำ ใครทำ
แกหน่อย
ตอบก่อนว่าใครทำพลอยทำน้องทำไม
แก
ขอโทษน้องก่อน
หน่อย ขอโทษ
ทำดีๆสวยๆ
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ เด็กไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
หัวใจ หัวใจหัวใจ
หัวตั้งใจ
เป็น
ก็เป็นธรรมดาค่ะเขาก็อย่างนี้แหละถ้าเขาแย่งกัน
คือ ไป ทำหัวใจเหรอ
ทายาทายา ทายาทายา
หัว ใจ หัวใจ
นิดเดียว
หัวใจ ไม่เจ็บหัวใจ
ไม่เจ็บหรือไม่เจ็บ
หัว
อุ้ยยายจูยายจูมาแล้วนั่นน่ะ
ไม่อยู่
สวัสดีคุณยายหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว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 
มันเป็นหนูนะแม่
มากินตับคนเด้อ มากินตับคนเด้อ แมวเป่าเอ้ย แมวเป่าเอ้ย อย่าแย่งกันลูก ให้อยู่ด้วยกันอยู่ ให้อยู่ด้วย